ลุ้นเอาไว้ก่อนครับฝั่งล็อกลุ้นเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงปู่เคาะไม่ถึงครับ
ครับนะหลวงปู่เวิร์นนะครับวัดบุรพาโคกเครือ
เปิดกระเป๋าสตางค์ออกมาครับเปิดออกมายี่สิบบาทกลับไปยี่สิบล้าน
กาฬสินธุ์นะครับนะท่านเมตตา นะเคาะศีรษะให้กับ
ออกมาร้อยบาทกลับไปร้อยล้านครับ
ลูกศิษย์นะครับ
ไม่ไม่ต้องสอนกันนะครับทำเป็นสองล็อกฝั่งนู้นด้วยและฝั่งนี้ด้วยครับเดี๋ยวหลวงปู่ท่านจะเคาะไม่ถึงหัวพวกเรา ขอให้ทุกคนครับขอทุกคนครับ ครับ ไม่ไม่ไม่ต้องเบียดกันมากนะครับเดี๋ยวหลวงปู่เคาะให้ทุกคนครับ เปิดกระเป๋าสตางค์อธิษฐานรอเลยนะครับ ออกมายี่สิบบาทกลับไปยี่สิบล้านออกมาร้อยบาทกลับไปร้อยล้าน นะครับ ให้หลวงปู่ไล่สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟวิวันชัยเย นะครับอธิษฐานรอเลยนะครับ ขอ ไม่ไม่ต้องซ้อนกันมากนะครับหลวงปู่ท่านจะเคาะไม่ถึงหัวพวกเรานะครับทุกคนนะครับ
หลวงปู่เวิร์นนะครับนะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดบุรพาโคกเครือนะครับ
เป็นไม้ กายสิทธิ์ที่หลวงปู่ศิลาทำ แล้วก็มอบให้หลวงปู่เวิร์นให้หลวงปู่เวิร์นมาเคาะหัวให้กับญาติโยมนะครับ
นะ
เดี๋ยวเสร็จจากหลวงปู่เคาะเสร็จนะครับก็จะเข้าสู่พิธี นะครับเข้าสู่พิธี กดปั๊ม เหรียญนำฤกษ์นะครับ กดปั๊มเหรียญนำฤกษ์นะครับอธิษฐานรอเลยนะครับหลวงปู่เดิน นะครับออกมายี่สิบบาทกลับไปยี่สิบล้าน ออกมาร้อยบาทกลับไปร้อยล้าน รวยทางเดียวนะครับ อ่าใครอยากรวยให้มากราบหลวงปู่เวิร์น วันนี้หลวงปู่ก็อยู่นะครับ พรุ่งนี้ลงเทพนะครับพรุ่งนี้ลงเทพไปงานวันเกิดพระอาจารย์สุริยันเสร็จแล้วก็เดินทางลงเทพต่อเลย กิจนิมนต์ที่กรุงเทพนะครับ กลับมาอีกสองวันลงเทพต่ออีกอาทิตย์หนึ่ง นี่เป็นกิจนิมนต์หลวงปู่ยาวเลยนะครับ ก็ถือว่าญาติธรรมที่มาวันนี้ช่วงนี้ถือว่า โชคดีมากที่ได้มาเจอหลวงปู่ครับหลวงปู่ท่านอยู่พอดีทางทีมงาน เยวิพัฒน์แล้วก็ป้อมสกลนคร ได้มีความตั้งใจที่จะ ร่วมทำบุญสร้างเจดีย์กับหลวงปู่นะครับก็เลยขออนุญาตสร้างเหรียญหลวงปู่ เพื่อจะให้คณะญาติโยม ได้ไป เช่าเก็บไว้บูชานะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุ กับทุกคนทุกท่านนะครับ ได้นิดหน่อย เอาขออธิษฐานเอาได้ยายอธิษฐานเอาอธิษฐานเอา อ่าอธิษฐานเอาเลยนะครับหลวงปู่เมตตามากเลย อ้าว ท่านใดที่ยังไม่กลับนะครับก็ รอรับ รับร่วมพิธีหลวงปู่กำลังอธิษฐานจิตนะครับหลวงปู่ท่านจะกรวดน้ำเลิกเสร็จแล้วท่านก็จะอธิษฐานจิต ท่านใดมีกระเป๋าเคสโทรศัพท์หรือว่าอะไรนะเข้าร่วมพิธีก็เข้ามานั่งใกล้ๆก็ได้นะครับเอากระเป๋ามานะครับแต่เงินล้านเนี่ยเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมเอานะ <laughs> ตะกรุดพลิกชีวิตครับสองร้อยบาท เฮียพิพัฒน์อยู่ไหนเนาะ เอาเอา ครับนี่นิมนต์หลวงปู่นิมนต์หลวงปู่กด กดปั๊ม
ครับหลวงปู่เวินวัดบุรพาโคกเครือนะครับกาฬสินธุ์นะ
ด้วยความตั้งใจของทาง ทีมงานนะครับ สร้างถวาย
ท่านจะเมตตากดพิมพ์นำฤกษ์
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เอาอุปกรณ์เข้ามาเลยลูกอ่า อ่าพร้อมแล้วพระคุณเจ้าหลวงตาไปไหนเนาะ หลวงตาเรียกไม้ไม้เตรียมเนี่ย เตรียมกดเรา อ่าพร้อมพร้อมเตรียมพร้อมคณะสงฆ์เตรียมพร้อมครับ อ่าขณะนี้หลวงปู่กำลังจะกดปั๊มน้ำเรื่องแล้วนะครับ
ต่อไปทำความเข้าใจไปทางหมอ อ่าแรกก็จะสวดสวดมนต์ย่อๆไม่ยาวสวดสั้น ก็คือตั้งนะโมขึ้นเลยพุทธังสรณังคัจฉามิไปแล้วก็ แล้วก็ขึ้น สวด จุดเทียนชัยเทียนเอา ผมคุยกัน
หลวงตาหลวงตาพาหลวงปู่
พอ พอพอพอสวด จุดเทียนชัยแล้วก็ ก็สวดกัน ชัยน้อยชัยใหญ่ สวดสวดนับเอาตั้งแต่ชัยโยปิพุทธศสีมโตนะพรหมคณาอินทคณาเทวคณา ปัณคณานาคคณาพอลงชัยโตก็คือจบ เข้าใจแล้วถือไหมเออถือ
มาเมียมาออกพูดปูเวิร์ดเหรอไม่ออกแม่แม่ไม่ออกส่วนน่ะ
นั่งนี่คนละนั่ง
มาพี่สวดได้วะมาพี่ สวดทันเลยป่ะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ชามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สวดจุดเทียนชัย
นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะตาจวะเจนะโสติเตโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะตาจวะเจนะโสติเตโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะตาจวะเจนะโสติเตโหตุสัพพทายังกินติวิทังอิทาวาลังวา
แม่
สัพ
แค่ที่กระดับเทียนชัยเหรอ โตสมิงแกนโน ใส่โยปีแล้วใส่โยปีปัก
ปาปิมโต ปราชโย อุโกสยังโพธิมันเดปโม ทิตาไทยยตถา พรหมคณามเห สิโน ชัยโยปิพุทธสสิริมโต อายังมารัสจปาปิมโต ปราชโย อุโกสยังโพธิมันเดปโม ทิตาไทยยตถา อินทคณามเห สิโน ชัยโยปิพุทธสสิริมโต อายังมารัสจปาปิมโต ปราชโย อุโกสยังโพธิมันเดปโม ทิตาไทยยตถา เทวคณามเห สิโน ชัยโยปิพุทธสสิริมโต อายังมารัสจปาปิมโต ปราชโย อุโกสยังโพธิมันเดปโม ทิตา ปทาทินัง
ท่านจะพิมพ์นำฤกษ์นะครับ
ปทาทินังมโนกัมมัง ปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกัตตาวานรบันตาเทปทาทิเนเตอัครตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อาโลกาสุขิตาโหนทา สหสเพปิยติปิสุนันตุโหนตุเยเทวา สมิง ทะเน อธิฆาตา ธิฆา ยุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา
ครับนะ
รักขันตุ
วาระแรกเนี่ยเปิดพิมพ์นำเลิกที่ธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทฮะ
สัพพสัตตา นัง รักขันตุทินสา
วันนี้วาระที่สองนะครับ
สนัง ยากาจิปัทนา